ในข้อที่สองนะครับ สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม และสามเหลี่ยม เค แอล เอ็น มี เค แอล เป็นฐานเหมือนกันนะครับ สองรูปนี้นะครับ ฐานเนี่ยใช้ด้านเดียวกันเลยนะครับสองรูปนี้นะครับ ฐานคือ เค แอล เหมือนกันครับ งั้นฐานเท่ากันแน่นอน ตัวฐานเท่ากันแน่นอนนะครับ ก็บอกว่า ความสูงของ เค แอล เอ็ม นะครับเท่ากับ สี่สิบสี่ ถ้าของรูปนี้นะครับ สูงก็ต้องลากจาก M ลงมานะครับ ลงมาตั้งฉากนะครับ สมมติว่าเป็นจุด T แล้วกันนะครับ ดังนั้น เอ็ม ที ตอนนี้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะ เอ็ม ที เท่ากับ สี่สิบสี่ แล้วก็ความสูงของ เค แอล เอ็ม ความสูงของ เค แอล เอ็น ความสูงของรูปนี้นะครับ มันก็ต้องลากจาก N ลงมานะ ลงมาตั้งฉากกับ ตัวฐานนะครับ จะเป็น ยี่สิบ ครับ รูปนี้ความสูงนะครับเป็น ยี่สิบ นะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นจุด S แล้วกันนะครับ เอ็น เอส เป็น ยี่สิบ นะ ดังนั้นสองรูปนี้ความสูงมันเท่าเท่าเอ่อเอ่อขอโทษฐานมันเท่าเท่ากันการเปรียบเทียบพื้นที่จึงเปรียบเทียบจากความสูง นะครับ แล้วก็จะได้ว่า พื้นที่ของเอ่อ สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม ส่วนพื้นที่ของสามเหลี่ยม เค แอล เอ็น ก็จะเอาส่วนสูงของมันมาเปรียบเทียบกัน นั่นก็คือเอา เอ็ม ที มาเปรียบเทียบกับ เอ็น เอส ก็คือ สี่สิบสี่ เปรียบเทียบกับ ยี่สิบ แม่สี่ตัดจะได้ สิบเอ็ดต่อห้า สิบเอ็ด ส่วน เทียบกับ ห้า ส่วน งั้นเด็กๆมองนะ เราสามารถมองได้ว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม สามเหลี่ยมใหญ่ จึงเป็น สิบเอ็ด ส่วน ขณะที่พื้นที่ของสามเหลี่ยมเล็ก เค แอล เอ็น จะเป็น ห้า ส่วน มองดีๆนะ ถ้าเราเอาสามเหลี่ยมใหญ่หักสามเหลี่ยมเล็ก เด็กๆ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นรูปอะไรครับ เอาพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่หักพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กออกไป มันจะเป็นรูปคล้ายๆอะไร ลองมองดู ถ้าเราเอาพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่หักพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กออกไป หน้าตามันจะคล้ายๆอะไร มันไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้วมองดีๆ ถ้าเราเอาพื้นที่สามเราตั้งต้นที่สามเหลี่ยมใหญ่ เอาสามเหลี่ยมใหญ่หักสามเหลี่ยมเล็กออกไป หักส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กออกไป มันจะเป็นรูปคล้ายๆอะไรครับ คล้ายๆอะไร เอ้ย <laughs> มันจะเป็นรูปนี้ป่ะ
สี่เหลี่ยม
เออ จริงมันเป็นสี่เหลี่ยม ดูออกไหมครับ ถ้าเราเอาพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่หักพื้นที่สามเหลี่ยมเล็ก มันจะเหลือตรงนี้อยู่ มันจะคล้ายๆกับรูป เราพับจรวดอ่ะ ดูดูออกไหมครับ เออ แล้วตรงนี้ก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ็ม เค เอ็น แอล ที่โจทย์ถามถึงนั่นเอง พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ็ม เค เอ็น แอล นี่ครับ M K N L อีกทีนะครับ ดูนะ M K N L นี่ครับ ตรงนี้ได้มาจากการเอาพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่ลบพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กออกไปครับ ดังนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ็ม เค เอ็น แอล มันจะเท่ากับการเอาพื้นที่สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม ลบพื้นที่ สามเหลี่ยม เค แอล เอ็น ก็คือ สิบเอ็ด ส่วนลบด้วย ห้า ส่วน งั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น หก ส่วน งงๆไหมครับ อ่าโอเคนะ ไม่งงนะ เขาให้ค่าจริงมาตรง เค แอล เอ็น ครับ เขาให้ของ เค แอล เอ็น มานะครับ ว่าเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางหน่วยครับ เขาให้ตรงนี้มานะครับ ว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางหน่วย แล้วเขาก็ไปถามพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้ครับ เนี่ยเขาถามพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี้ยก็เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เราก็เอามาเทียบเนาะ จากพื้นที่สามเหลี่ยม เค แอล เอ็น เท่ากับห้าส่วน เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางหน่วย ดังนั้นพื้นที่หนึ่งส่วน จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดยังไงครับ ถ้าห้าส่วนเป็นร้อยสามห้า หนึ่งส่วนร้อยสามห้าหารห้าเออ ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดตารางหน่วยนะครับ แล้วที่เขาถามคือถามพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอ็ม เค เอ็น แอล ซึ่งมันจะเป็นหกส่วน ก็เลยเอาหกคูณกับยี่สิบเจ็ดก็หนึ่งร้อยหกสิบสองตารางหน่วย อันนี้คือเมื่อฐานเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมันยังมีอีกเมื่อสูงเท่ากันเปรียบเทียบจากฐานนะแต่อันนี้คือเมื่อฐานเท่ากันจะเปรียบเทียบจากสูง ใครงงๆตัวไหนบอกครูมาก่อนแล้ว